วันนี้ก็จะมาเล่าประสบการณ์ ติดตม.ที่ฮ่องกง ที่แบบเกือบเอาตัวไม่รอดนะคะ อร่อยมาก ก็คือ การไปติดตม.ที่ฮ่องกงอ่ะหนูไปเป็นแพทย์สนามที่เซินเจิ้นก่อนนะคะแล้วทีนี้แบบอยากไปเที่ยวฮ่องกงด้วยเพราะว่ามันอยู่ใกล้ๆกันก็เลยวางแผนกับพวกพี่ชายนะคะว่าวันที่เราว่างอ่ะเราก็จะนั่งรถไฟฟ้าความเร็วสูงนะคะไปฮ่องกงไปเที่ยวกันอะไรเงี้ย แล้วคือเป็นอะไรที่อย่าหาทำมากๆเพราะว่าตม.ฮ่องกงนะคะเขาแบบเคร่งมากกับผู้หญิงไทยนะคะอาจจะหนูไม่รู้ว่าเพราะว่าแบบชื่อเสียงไม่ค่อยดีในเรื่องการ ไปทำงานที่ประเทศเขาหรือเปล่าเขาก็เลยแบบเคร่งช่วงนี้นะคะถึงจะฟรีวีซ่าแต่เขาก็ตรวจคนเข้าเมืองเนี่ยก็เคร่งมาก แต่ว่าถ้าเป็นผู้ชายก็จะเข้าไปง่าย แบบไม่ต้องถามอะไรมากแค่ยื่นพาสปอร์ตดูหน้าแบบ โอเคเข้าไปเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเป็นผู้หญิงอ่ะก็ หนูคิดว่าหนูจะไม่ติดเพราะว่าหนูไปแบบไปกลับวันเดียวนะคะ
โอ้รู้สึกว่าคุณหมอไปจากเซินเจิ้นไปฮ่องกงไปเที่ยงกลับมาถึง5 ทุ่มเลยเหรอครับ
ใช่คือ ไปตอนเที่ยงแล้วแบบคิดว่าเขาจะเหมือน ไปถึงแล้วเข้าเลย
เออ
<laughs> จริงมันไม่ใช่มันแบบ
ต้องมาติดตมที่ฮ่องกง
มันต้องติดตม.นะทุกคนเผื่อเวลาไปเลยสัก 1-2 ชั่วโมงแล้วก็ถ้าพูดภาษาอังกฤษไม่ได้เลยอะถ้าเป็นผู้หญิงอะ ก็ไม่อยากให้ไปเพราะว่าน่าจะผ่านยากเพราะขนาดเราแบบ พอพูดได้อะ ยังถามเยอะมาก แล้วคำถามที่หนูโดนอะโดนอะไรบ้างเราจะมาเล่าให้ฟังนะคะถามว่า
ถามอะไรบ้างครับ
มาทำไม เราก็ตอบว่า มาเที่ยวมาดูมวยมาอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีหลักฐานมีอะไรให้เขาดูว่า แล้วคือเขาก็จะดูรูปจากในโทรศัพท์เลยนะคะว่า มาเที่ยวจริงไหมมากับใครบ้างแล้วทีเนี้ยเขาจะถามด้วยว่า ทำงานอะไรหนูก็บอกว่าหนูเป็นแบบเป็นหมออยู่ที่ประเทศไทยอะไรเงี้ยวันนี้ก็มาเที่ยว ซึ่งเขาก็แบบทำท่าเหมือนเขาไม่เชื่อ จนเขาต้องขอดูรูปที่แบบเคยทำงานที่ไทย แล้วก็ ขอดูใบประกอบวิชาชีพด้วยนะคะว่าแบบ เป็นทำงานด้านนี้จริงๆ
อืม
กินให้ดูก่อน
คุณหมอติด คุยกับตมประมาณกี่นาทีครับนานไหมครับ
เผื่อเวลาไปเลยแบบ
มีครึ่งชั่วโมงไหม
มากสุดน่าจะชั่วโมงแต่ว่าหนูโดนประมาณครึ่งชั่วโมง เราต้องมีเงินนะคะไม่งั้นเขาจะคิดว่าเราอะ มาทำงาน
มาทำงานด้วย
เขาก็ถามเราว่าถ้ามีเงินน้อยเขาจะแบบถามว่า มีเงินแค่เนี้ยจะเที่ยวได้ไงจะเอาตัวรอดยังไงอะไรเงี้ยประมาณนั้น คือต้องเตรียมตัวไปอย่างดี แล้วก็ต้องเผื่อเวลาไว้ด้วยไม่ใช่ว่า ไปกลับวันเดียวอะยากที่จะไปได้ครบตามแผนนะคะ แล้วก็อะไรอีกแล้วก็วัดที่ฮ่องกงอ่ะ คือเราตั้งใจที่จะไปไหว้พระที่ฮ่องกงใช่ไหม ถ้าไปถึงอ่ะเซอร์ไพรส์มาก
ปิดเหรอครับ
<laughs>
โอ้
วัดปิด
ปิด
4 โมงนะคะ
ไปถึงประมาณกี่โมง 4 โมงนิดๆหรือเปล่า
ใช่4 โมงนิดๆเพราะว่าไปเสียเวลากับการขึ้นรถไฟฟ้า
วัดต้าอะไรนะวัดต้าอะไรอย่างวัดอะไรนะวัดต้าเหรียญหรืออะไรนะ
เออ
วังต้าเหรียญ
หวังต้าเซียน
วังต้าเซียนอ๋อวังต้าเซียน
แล้วคือ คนที่นู่นน่ะเขาจะไม่ค่อยพูดภาษาอังกฤษกันนะคะ เขาจะเป็น ชาตินิยมใช่ไหมเขาก็จะพูดแต่ภาษาจีน แบบคนแก่เงี้ยคือพูดไม่ได้เลยแต่ถ้าเราแบบโชคดีหน่อยเราก็จะเจอวัยรุ่นที่แบบเขาพอพูดอังกฤษได้เขาก็จะ บอกทางเราอะไรเราได้ซึ่งแบบสมมุติถ้ามีงบเยอะ ก็แนะนำให้แบบนั่งรถแท็กซี่ซึ่งรถแท็กซี่ไม่แพงคือบ้านเราแพงกว่าแต่ว่าที่นู่นน่ะถูก
แท็กซี่ที่จีนถูก
ใช่
คุณหมอนั่งรถอะไรไปครับ
คือหนูเดินทางด้วยรถไฟฟ้าค่ะ
รถไฟฟ้า
ซึ่งรถไฟฟ้าไวจริงแต่ว่ามันจะเสียเวลาตรงที่เรา
เปลี่ยนสถานีใช่ไหมครับ
เปลี่ยนสถานีแล้วก็ ต้องไปหาดูว่าขึ้นที่ไหนอะไรยังไงอีกอะไรเงี้ยมันก็จะช้า
ต้องวางแผนดีๆนะครับก่อนไป
ใช่แล้วก็ ต้องแลกตังค์ไปเลยนะคะที่ฮ่องกง เพราะว่า สกุลเงินที่ฮ่องกงกับจีนอ่ะ
ใช้คนละสกุลเงิน
ใช่อันนี้ก็จะมาสรุปให้เลยว่าฮ่องกงตม.ฮ่องกงถามอะไรบ้าง 1มาทำไม 2มากับใคร 3มีเงินเท่าไหร่ 4ทำงานอะไร 5นอนที่ไหน 6กลับวันไหนนะคะก็คือแผนทั้งหมดที่เรามีถ้าเรามีแผนเราก็ยื่นให้เขาดูประมาณนี้ เขาจะได้แบบว่าโอเค เธอบุ๊กมา แล้วก็มีตั๋วเครื่องบินตอนกลับให้เขาด้วยหรือว่าถ้าเรานั่งรถไฟฟ้าเราก็แบบ มีเที่ยวกลับให้เขาดูว่าเรากลับจริงอะไรเงี้ยไม่ได้แบบมาอยู่ยาวแล้วมาเป็นผีน้อยอะไรอย่างงี้นะคะ
โอเคครับ
ก็ ขอจบรายการเพียงเท่านี้ค่ะ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ